มากขอบ
มาเบิ่งคอกงัวต่อ คอกงัว เจอ มดแดงลุ่ม สิเป็นสม มาเบิ่งเกาลัดเด้อบันเด้อ แทนแทนแทน แทนแทน สำนี่ละ โอ้ยสองฝัก คอกงัว บักฮุงโพดขี้งัวหลายเข้ม
จนเหี่ยวตาย
สิมาเบิ่งเด้อต้นกล้วยต้นบักฮุง เสียน
ป่ากล้วย
ว้า บังกล้วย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 โพด
งัวได้บังงัวได้
โพด บังบักฮุงโพดขี้ ฮุงโพดขี้ หวานเหี่ยว
เวลา
ส่วนไหหน้าบ่มีน้ำ
เขาสิตายไปแล้วบักเอื้อมีเด้อค่ะบักอื้อบักอื้อบักอื้อ
พ่อบิดหรือเปล่าเนาะโอ้ยพ่อละตัวนี้ อาจจะบักอือค่ะบักอือ เอาอีกแล้ว โอ้ยไปแจใด
ก็มีแต่แนวเก็บเอาไว้
ปลูกดีคักคุณยาย สวยเครือนั้น
คือบ่เก็บค่าต้นแน่นอ หอบค่ะหอบ
เอาจนแบตเบิดเลยเนี่ยบ้านกิจกรรม
กรรม
วันนี้ ของเรา หลายอย่างสนุกสนานเฮฮา งัวเด้อของงัวงัวสวัสดี
สวัสดีนะงัว สวัสดีงัว ไปกันเด้อคือพี่ป่าดิเว้ย
ปกอันนี้ก็มี บักยังวะ บักกระทกโลก หรือภาษาไทยเรียกว่าเสาวรส
เดี๋ยวก็ได้กิน
หน่วยแล้วเออไม่ มากัดอีกอยู่พริก
เต็ม เต็มบ่ป่านนี่ หวาน สาวรสจ้าสาวรส
หวาน โอ้ นี่ ตัวลายมันกัดเห่าเห็นโบนี่มดแดง <laughs> ไปกันแค่นี้ละ